สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีการบำรุงนะครับเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับหลังจากที่เราปลูกมาแล้วนะครับอายุมันได้ เกินห้าหกเดือนแล้วนะครับผม เสียว่าที่พี่น้องปลูกมาแล้วนี่มันเนี่ยอายุนี่เกินแล้วนะครับหกเดือนนะครับ ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ได้แล้วนะครับผมเฮ็ดจังใดเฮ็ดให้มันหัวใหญ่บาดนี้ นี่คือจังหวะช่วงจังหวะที่ ต้องให้ปุ๋ยนะครับต้องให้ปุ๋ยหยังปุ๋ยโพแทสเซียมปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เอาไปใส่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าฟังซื่อๆเด้ถ้าอยากได้มันหัวใหญ่นี่หัวกระโดดนี่ ถ้าผู้ใดบ่ใส่นี่ถือว่าพลาดเลยเด้อพี่น้องถือว่าพลาดเลยนะครับในช่วงนี้ใส่แบบใด ดินกระบ่ ดินกระบ่เปียกดินกระบ่ซุ่มเพิ่นว่า ในรูปแบบปุ๋ยเม็ดบ่ต้องไปใส่บาดนี้ ฉีดนะครับแต่ว่าถ้าดิน พี่น้องมีความชื้นกันหว่านเลยหว่านกระจายหว่านสะโลดนะครับ อ่า ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ปุ๋ยเม็ดเราสามารถหว่านได้เลยนะครับผม อ่าเพราะว่า อ่ามันก็จะละลายนะครับแต่นะครับถ้าดินมันแห้งอย่าไปหว่านนะครับหว่านบ่ได้แต่พี่น้องหว่านไปก็เสียปุ๋ยซื่อๆนะครับผมเราต้องฟังให้จบเด้ นะครับเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับหน้าดินมันแห้งนะครับเราก็สามารถฉีดฮอร์โมนบ่ว่าจะเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับฮอร์โมนระเบิดหัวมันแบบสำเร็จ ที่ทางบริษัทเพิ่นนำมาขายนะครับก็ นำมาผสมน้ำละลายน้ำแล้วก็นำมาฉีดได้เป็นการให้ปุ๋ยให้น้ำไปในตัวนะครับเป็นการให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำไปในตัวฉีดใส่ใบใส่เงาใส่ลำต้นเพิ่นนี่แหละนะครับ อ่ะ มันจะซึม หรือว่าพืชเขาจะดูดไปซับไปกินได้นะครับง่ายๆนะครับฉีดมื้อนี้ พืชเฮาหรือว่ามันเฮาก็ได้กินมื้อนี้นะครับผมถ้าเป็นการฉีดทางใบหรือว่าฉีดอ่าเป็นปุ๋ยน้ำฉีดใส่เงาใส่ลำต้นใส่ใบฉีดมื้อนี้พืชเฮาก็ได้กินมื้อนี้ นะครับผม เพิ่นก็จะ กินไปได้ประมาณสิบห้ามื้อนะครับกระจืดกระจางเฮาก็ต้องเติมไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าว่าบ่ฉีดนี่คือในช่วงที่สำคัญเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับให้หัวมันใหญ่ นะครับ พี่น้องบางท่านเพิ่นว่าซื้อมีปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ละลายน้ำนี่ฉีดได้บ่ ได้คือกันถ้าพี่น้องอ่า นำไปละลายน้ำแล้วก็นำมาฉีดก็ได้คือกันนะครับกองเอาตวงเอาน้ำเพิ่นนะครับมาขยายน้ำนะครับแล้วก็นำไปฉีดได้นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องเขาต้องบำรุง ปลูกมาแล้วปล่อยไปพูนว่าสิ บางคนบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวกับหัวคอรอแคแลคือเก่าได้บาดนี่นะครับผมได้ใส่ตั้งแต่ช่วงแรกๆเร่งพื้นขึ้นมาในตัวเจนในตัวเจนก็คือพวกปุ๋ยยูเรียนะครับผมที่เฮาเร่งช่วงแรกงามๆนะนะครับผมระบาดนี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันเป็นแบบใดเนาะบาดนี่ยังบ่ทันได้รู้จักอยู่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่มันเป็นปุ๋ยอีหยังล่ะเขาเอิ้นว่าปุ๋ยระเบิด ระเบิดหัวมันระเบิดร่วงเข่านะครับเอามาใส่ในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงที่มันเพิ่นเริ่มออกหัวแล้วมาบำรุงหัวเฮ็ดในหัวมันนี่ขยายหัว ได้ดีนะครับเอาไปสร้างแป้งขยายหัวนะครับหรือว่าเอาไปใส่เข่าเฮาในช่วงสุดท้ายนี่ช่วงรับร่วงนี่นะครับผม ในช่วงที่ผลผลิตเฮาออกแล้วคือถ้าช่วงรับร่วงเข่านี่สมมุติ นะครับ เฮ็ดไปในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีดนะครับมันจะได้ผลเร็วกว่านะครับคือลักษณะนี้คือกันนี่มันเฮาอายุเจ็ดเดือนนี่หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วนี่เฮาก็นำปุ๋ยเกล็ดนั่นล่ะมาละลายน้ำฉีดมันจึงจะได้ อ่า มันเฮาจึงจะได้ทันใจเอาไปฉีดแล้วก็ได้กินโลดนะครับผมเนี่ยครับคือวิธีการนะครับให้พี่น้องนำไปเฮ็ดนะครับมันสิพลาดอย่าพลาดปลูกมาแล้วได้หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วขั้นตอนสุดท้ายล่ะสิใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่อย่าพลาด บัดสิมาใส่ปุ๋ยเม็ดผัดโง่เง่กลับมา สิใส่ปุ๋ยเม็ด หน้าดินก็แห้งใส่ก็บ่ได้นั่นล่ะครับ ใส่บ่ได้เฮาก็หาเป็นในรูปแบบปุ๋ยเกรดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เยอะแยะนำตลาดทั่วไปบ่อึดนะครับนำมาละลายน้ำฉีดหรือเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมัน ฮอร์โมนระเบิดหัวมันก็ดีคือกันเพิ่นเฮ็ดเป็น ปุ๋ยฮอร์โมนระเบิดหัวมันเป็นปุ๋ยน้ำเฮาก็แค่เอาน้ำ นะครับเตรียมน้ำมาถังหนึงแล้วก็มาตวงใส่นะครับแล้วก็นำมาฉีดพ่นใส่ทั้งใบทั้งเหงาใส่ลำต้นเฮ็ดจังไดให้มันถือต้นมันเฮานั่นล่ะนะครับ มันเฮาก็สามารถนำไปกินได้นะครับเพื่อไปบำรุงหัวมันนะครับเนี่ยครับวิธีการ บ่ยากเลยนะครับฟังแล้วนำไปเฮ็ดแน่นะครับบ่แม่นฟังซื่อๆบางคนก็ว่าฟังซื่อๆเนี่ยล่ะครับอาจารย์เพิ่นว่า ฟังซื่อๆมันก็บ่งามเด้นะครับ แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าอยากได้อัตราต่อไร่สูงอยากได้ไร่ละเจ็ดตันแปดตันไร่ละสิบตันเฮ็ดลองเบิ่งแหน่ปัจจุบันมันดีเด้ล่ะบาดนี้นะครับผมอ่ะคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับอย่าเบิ่งซื่อๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับฝากติดตามนำนะครับกดติดตามติ้งเข้าไปนะครับผมก็มีคลิปดีๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งหลากหลายนะครับวิธีการบำรุงมันวิธีการบำรุงเขาวิธีการใส่ปุ๋ยในช่วงต่างๆมีเบิดนะครับเขามาเบิ่งนะครับมาติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ